เตรียมตัวตายไว้ได้เลย โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเคนจีโซล่าและเรียกอีกชื่อนึงว่า เค จี เอ เอส อาร์ รีโมทอ้าวโอเคโอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ อืออือปิดโอเคโอ้โอ้โอ้ ยุ่งอยู่โอเคโอเคมาละไม่ยุ่งละ โอเค วันนี้เราก็จะมาอัด map เก้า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 เลยเก้าพีชเออมาอัดกับน้องๆ FC ที่เจอในเซิร์ฟปกติ นะ เจอสองคนนะ มีไอหมีแล้วก็อีกคนหนึ่งเบคอนนูบโอเค วันนี้เราก็จะมาเอ่อ สอนวิธีลับมีดคาร่าซึ่งหลายคนอาจจะรู้เลย ว่าไงดี เอ่อ คือ โอเค งั้นเดี๋ยวบอกจุดฟาร์มเวลแต่ละเวลแล้วกัน นะโอเคไปดูกันเลย โอเคเรามาถึงเกาะแรกกันละ คือให้ทุกคนตีเอ monster พวกนี้ไปนะ เออตีมอนกระจกกระจกนี้ไปจนถึงเลเวลสิบแล้วกัน ใช่ใช่ตีไปจนถึงเลเวลสิบแล้วก็เปลี่ยนเกาะ ไปไอ ตาม โอเคทุกคนมา โอเค ให้ทุกคนฟาร์มก่อนนี้จนถึงเวลสิบนะ แล้วก็ เสียงอาจจะดังหน่อยครับ คือแล้วก็ให้ทุกคนไปต่อที่เกาะสลามของข้างเลย อืม ให้ทุกคนไปหาของผลปีศาจมา นะไม่เป็นผลสายฟ้านะ เออแป๊บนึง เราก็ตีมอนที่เกาะนี้ไป อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะสักประมาณเวลสามสิบ ให้ทุกคนหาผลปีศาจมาใช้นะ แล้วคนก็อัพผลให้หมดเลย คือที่ผมพูดแบบนี้ก็ เออ คือที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าฟันผมจีหลุดเออฟันจีหลุดอ่าพอทุกคนฟาร์มถึงเวลสามสิบใช่ไหมให้ทุกคนอัพไปที่ผลแบบเยอะๆเลย นะไม่ก็ถ้าทุกคนอัพอย่างอื่นให้ทุกคนไปเออเกาะนั้นนะ ไปเอเกาะตรงนั้นอะ ไอที่ผมชี้ไว้อะ แล้วมันจะมีตัว re stat อยู่ฟรี ก็ไป re stat นะเออ แล้วก็ตีไปเวลสามสิบแล้วก็ผลได้หมดอะ แล้วก็มาตีบักฮัมนี่ ตีต่อจนเวลห้าสิบอะ แล้วก็ไปต่อ เออถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ ขออภัยด้วย นะ ไปต่อ มาก่อนนี้ ฟาร์มจนถึงเวลร้อยละมั้งมันก็ร้อยยี่สิบ ตีไปตีงูอะ พอมาถึงตรงนี้จะอัพเออผลได้พันกว่าละก็อัพไปให้หมดเลย
เอาบัตรประชาชนตามมาจะได้ก็มาถามคอย
เออแล้วก็ไปดู โอเค ให้ทุกคนตีเอมอนพวกนี้นะ เออตีตรงนี้ตีตรงนี้ หรือถ้ามีบอสมาก็ตีบอส
ทิ้งนี้
ตีนะตีไป
ทิ้งนี้ทิ้งนี้
มันจะเป็นบอส มันจะเกิดตรงนี้นะแค่ทุกคนมายืนอยู่ข้างๆปราสาท มันก็วาร์ปมาหาคุณละ ไม่ต้องเดินเข้าไปหามันก็ได้ เดี๋ยวมันวาร์ปมาหาเอง เออ
อ่ะแป๊บหนึ่งนะโชกุน
อืมครับครับครับ
อาบน้ำก่อนเหนียวมากเลย
โอเค ตีไปสัก เออไปหนึ่ง โอเค แล้วก็ฟาร์มตรงนี้จนถึงเวลสามพันนะ
อ่ะ
เออ
ไม่เอา
เออนะฟาร์มจนถึงเวลสามพัน พอมาถึงตรงนี้แล้วก็ โอเค แล้วก็ตีไป FC บอกว่าสามสิบ อืม มันก็ฟาร์มกว่านี้สักเวลพันแล้วกัน
ก็หนูไม่กินไง
ไม่ก็สองพัน แล้วทุกคนอัพเลือดได้แล้วนะ ตรงนี้ อัพเลยก็ แล้วก็อัพผลอ่ะ
อืม
แล้วทุกคนเปลี่ยนเกาะ
นี่เสียวขังไว้ต้องสร้างความลำบากคอยให้หนัง
เดี๋ยว
อยู่ไปอยู่ก็ลำบากอยู่
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โอเค ทุกคนมาก่อนนี้นะ มาทุกคน save ก่อนนี้ก่อน โอเค จุด save ก็จะอยู่ตรงหินเมื่อกี้ ที่ให้ดู เออวันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใหม่
เรียกไปแล้วบ่อืด
อ่าตรงนี้เลย หินอยู่ตรงนี้
นี่สร้างความลำบากคอยหยังอีก
นะ เออถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขอไปด้วยนะ คือไม่รู้ลึกอะไรขนาดนั้น
แม่งเอ้ย
ก็จำไม่ค่อยได้แหละ เออเวลผมยังไม่ดันนะ
เดี๋ยวให้มัน
เออใช่ คือผมเวลยังไม่ยังไม่ดันอ่ะ คือผมฟาร์มบอส เออ แล้วก็มาตีก่อนนี้
แม่อาบน้ำ อาบน้ำ
อืม น่าจะ ไม่ไอ้นี่เท่าไหร่
เหนียว
พอมาถึงตรงนี้ก็
เหนียวเนิดเนิด
ฟาร์มสัก สามพันไม่ก็สี่พัน
นะ
โอ
นั่น้
ย โอเค แล้วก็ตีไป
ต้องไปซ้อม
พอไปสองพันปุ๊บ แล้วก็อัพผลรัวๆเลย แล้วก็ เออขอแนะนำให้เป็นเอ
ซ้อมอย่างนั้นก็ได้เบื้องหลังทีนี้ไปหาเบื้องทำไม
โมจิมั้ง อ่าใช่ แนะนำให้หาบุญโมจิมาใช้แล้วก็
จากความลำบากพ่อใหญ่มันไป
ตีบอสไป ตีไอตัวนี้ไปนะ อ่า ตีไป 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 ขอ ขอ ขอไม่ตี เดี๋ยว เดี๋ยว FC ตีต่อให้ เออ แล้วก็ตีไป แล้วพอหลังจากตีบอสเสร็จไปประมาณสักเวลสามไปแล้วก็
พอแล้ว จะหนีบขาน่ะ
เออ หาบอสตีไปเลย หาคนพาตีบอสอะ ถ้าบอสเกิดก็ไปตีบอส
จอก
ชวนเพื่อนมาตีก็ได้ นะ แล้วแต่ว่าจะตีตัวไหน คือผมให้ข้อมูลไม่ละเอียดมากก็ขอโทษด้วยครับ
เธอ ออกมาออกมาไปหมุนอย่างนี้
ขอกราบเทพเท้าครับ
เบิ่งหลานว่ามันเห็นมันไปหมุน
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้
ปาก
สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ
ไว้
สวัสดีครับ